สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผมเตยลาลงมาแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศน้ำเศร้าครับห้องกสิเดินทางต่อ ครับไปศรีสะเกษกันครับ ตอนนี้อาบน้ำอยู่งูเขาว่าสิไปเบิ่งน้ำกินกัน
ใส่ปลาคอ
ทำไมโดนฮะพี่แม่ฮะ
จริง
ปิ้งอยู่
บอกแล้วได้บอกงามหมองไหน
พี่อะ
ไปไงเขาดังมามา
โอ้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยคนแค่ธรรมดาจะไปรถพี่ออนใช่ไหม
บ่นี่ไปขั้นนี้ล่ะ
บรรยากาศนะครับ โอ้หวานเดี๋ยวอะเว้ยอะไรอะไร
โอ้ยไปนั่งกินไหนมันแคบแท้
บ่ปาก บ่ปาก
เดี๋ยวนั่งก็ได้พ่อมึงค่ายรถก็ได้
นี่นั่งกว้างๆนี่แม่งกินน้ำได้ไหม
ผมมานั่งนี่ก็ได้พ่อมีพัดลมนะ
ครับผม
มัน
โอ้ยบ่ฮ้อนดอกมากินซ้ำกินเขาเนี่ย
ร้อน มันบ่มันร้อนเด้อ
มันนั่งอยู่ข้างต้นไม้ยังไงหมูที่กินน้ำหลายคนอยู่ไหม
บ่เดี๋ยวย่างเอาไปดีนี่
เอากันดีดี
มัน มันบ่แม่นนั่งกินผู้เดียวเนาะ
เออ เอากันดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ยับสาดไปอยู่หนูนั่งปิ้งเนาะนั่งหุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้พ่อ
มันก็มีเงินนั่นนับมาหลอกมาไล่เถอะปะ
ไว้
ยังว่า
ผู้สัตว์ผู้สัตว์ใส่สัตว์
เอาน้ำบกโดนนั่งอยุ่นแล้วลูกคือเราสาดสาดมีไรผืนนี่ยังตัว
นะ
สาดคือมีไรผืนจะมาพื้นเอาผืนได้บ่
เออหลายอยู่พ่อ อยู่ข้างรถเด้พ่อ
ได้
เปิดเกตเลย
บ้าได้มาไล่เสมอเนาะ
โอ้ย
สุดยอดเลยแต่เล่าเล่าบานคักปังอีหลีแล้วใช่
เปิดเปิดนี่ก็ได้แซมยืนยืนอยู่นี่เปิดนี่ก็ได้
คือจังหมอดูบอกเลยว่าแม่
ท่านสิว่าที่คิดดีทำดี
ไอ้ดนนะปังอีหลีว่ะ
ดีทำดีสิ่งดีตามมา
หมุนหมุนตัวไหนไม่แซม
คนปีปีปีไปด้วยนี่
ถ้าอุ่นต้มไหม
ครับ
แค่อุ่นอุ่นอุ่น
ความดีนี่สร้างมาเป็นปีแล้ว
นี่เดี๋ยวผมอุ่นอยู่นี่
โอ้อุ่นอยู่บ่แม่นอุ่นแล้ว
เนี่ย
ไปพี่น้อง
อะไรพ่อมึงเกาไปผมแม่นั่ง
ไอ้มันขึ้นแล้วดิ
เออยืนยืนเอาบ่เป็นแฟนเพียมองนี่มองเงี้ยวคนตัวเดียว
เออ นี่ผมเดินหนีไม่กล้าเยี่ยม
บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องปิ้งปลาคอไง
หลวงปู่บ่มีก้อยเด้อสิบ่
บูเพิ่นเพิ่นเด้เพิ่นเด้
อันพระแดกบอกมาว่านี่
ปุ่นปุ่นปุ่นโยนเยอะ
ข้ากินบ่เลยติติ
เอาแม่เอาอยู่ข้างเต็นท์ผมบ่เนี่ยดิอาจสิมีก็เด็กพอผมเห็นเพิ่นเห็นมันตั้งวงแต่เด็กพุ่น
โอ้ยมันเบิดแล้วล่ะบ้านนี้มันยังดอก
ผมเห็นเพิ่นสะพดไอ้สัพพิติโยตั้งแต่แต่
ว่า
ตีสามแม่
ว่า
เอ้าว่าสว่าแต่เช้าแท้ดอกเฮ็ดตั้งเป็นวงเลยดิ
แล้วเสาแท้วะติ
แพ้ล่ะ
ว่ามันเพิ่นเลี้ยงอีหยังเพิ่นอยากเลี้ยงไว้ดีๆแต่แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงขวดน้ำ
ครับ
ว่ามันหูขนาดร้อยนอนอยู่ไม่แซ่ม
เลี้ยงบ่ได้ ว่าน่าจะเลี้ยงแล้วอันตราย
จักเหลือหาเพิ่นได้มาเฮียมา
ครับ โอ้บรรยากาศน้ำสาวครับพี่น้องกินข้าวกันออกเดินทาง
จากละสิบน้อง
ไปละทิพย์น้อง
แต่ถ้าเก็บผักติ๋วมากินกับเลยเก็บมา
อีใส่บ่
นี่เลยผักติ๋ว
มันดำบดไหม
ต้มเนื้อครับ
ได้ขี้นก โอ้ต้มเนื้อ
เอาผมมีสอนได้ป่ะนี่
เอาปิ้งปลาคอ
ว่า
โอ้ยผมมีผู้เดียวพี่ทม
ปลาตัวนี้มันบ่เป็นบ่เป็นตัวแม่เด้อ
ไปแม่ง
บ่เป็นตัวแม่
แป้ง
มันแหง
มันเป็นปลาคอ
อีหยังวะ
บักปอบมึงเอ้ยมันนะ
มึงว่ากูปล่อยมึงแค่
หมกใหญ่ ปิ้งปลาคอใหญ่ครับ โอ้
มามามาใจมาแต่ต้น
อันนี้ข่อยสิเสียบ่เนาะนี่เนาะ
พ่อหวังดีใจหลายเด้ปลาคอใหญ่
ข่อยบ่อยากให้มันเสียแล้วข่อยเสียดายผักข่อยแม่
มาพ่อถือ
มันคือกี
ดีใจหลาย
มันคือแห่ใหม่แหมเขาเดียวมันมันคือแหงมันคือเดียวปิ้งเดือนหาแท้
อยากมีอันนั้นจักหน่อยแล้ว
อ๋อว่างแล้วเขาใส่ถาไปนะ
ว่าสิได้เดือนเท่า
พ่อหวังดีใจหลาย
แม่ข่อยเสียดายนี่แม่
นี่ยังตลอด
อืม
ผัก
บอนเกี้ยวยังเกี้ยวบีติ
โมเมนต์เจียวบีลาบเนื้อลาบสุกแต่เมื่อคืนเนี่ยคือเป็นสีแล้วจังว่า
โอ้หลับเต็มขึ้น
เทไปนะนี่ โอ้ยผู้หนึ่งเป็นยังถ่ายคลิปอยู่
ถวยจังไดมาเป็นหน่อยไปย่อยครั้งแท้ถวย
ถ้วยถ้วยน้อย เป็นไงล่ะบัดนี้
บ่วงผมก็มีแต่เขาเดี๋ยว
ผู้ใดมีส่วนได้เปรียบเด้อ
ว้ายผมนี่แหละมันจะจัดการเลยดิมีไอ้เปรียบหมู่ละมื้อนี้เนี่ยเทน้ำบอกใส่กัน
พอหลอดพี่น้องพอหลอดเอามาสู่กินครับพี่น้องครับ เอามาต้มเนื้อไว้ใส่บุ
นั่น เออเราหามากินดอก
หน้ามันไหลโพดบัดนี่
เออเอาไปแล้วละสดสดไปแล้วมั้งบดดอกสาลงไปน้ำนั่นน่ะ
เอายังสด
ผู้ใดมีซ้อนน่ะสดดู
โอ้ยเจ็บเปรียบไปใบ
ไปอันอันนี้นี่ดิ
มาจันใจเอาแบบนี้มันสดเร็ว
แม่งวันเนี่ยมาหลายเฮ้ยนี่ถือกินยังเนาะหามงเอ้ย
กูกินป่า
นี่ปลาปลาคอไงไอ้ดุน
อีแหลกก็บ่มี
นี่ที่แหละผมพี่ก็เคยประเทศละต้มลงจะมันเป็นมีน้ำยัง
วันวันเต็ม
ยำยำยำมั้งเคยเคยเธอทนายก็หยุ่มคนไปกินได้ปลาจะหามงเลยบัวน่ะแมงวันแม่เอ้ย
มันอยากน้ำไก่ของเจ้ากินน้ำเนี้ย
บ่กินแล้วมันตอบไม่ซื่อ
เห็นไปล่ำอยู่รอนนี่ยังบ้านเฮาเลยย่ำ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 เบ็ดไม่ไก่
กินปลาคอไง มาพอมา
ข้างอัน
มาเจ้าอ่ะนี่ปลาแดกวัง
เอากินน้ำ
งานบุญไปไปล่ำล่ำทุกปีนะงานย่ำเบ็ดไหมอยู่รอกี่หมูเขาทั้งออกไปมันจานไหม
นี่มาน้ำมาเจ้า
เอาเดี๋ยวก็ปิ้งเนื้อให้กันเนี่ย
อย่า
ซื้อไปจังขึ้นบ่ได้กิน
อืม
ผมมีศาสตร์อีกนั่งนั่งแง่กัน
มาพี่ดนมา
พอพอซุปบ่
ทุกคนทุกคนก็กินแล้วเบิดแล้ว
ว่าจะเป็นอยู่ได้นี่ไปหาบ้านเฮียไม่มีละ
ไปยังอีก โอ้ยสั่งแมงวันเดียวนี่ไหม
มาหลายก็อีกพ่อมัน
มันมากับปลาเนี่ยมันได้กินปลา
ไปหรอไปหรอ
เป็นรวมแมงวันนะ
ยังไปเก็บผัก
เอาไปใส่ละพ่ออันนั้นไปใส่ละ
อืม
อืมจะสั่งเถอะ
พ่อนั่นไปใส่ละ
เราไปหามันยังหมด
ไปหาบวง
ไม่แม่นะ
เราไปหาบวง
อืม
อันนี้ใส่บุตรแล้วอ่ะฟังบดีจะกินเด้อ
ตอบแล้ว
อืม
ฟังบดีจะกินเด้อไกลแล้วบุตรหลังแม่บุตรแล้ววุ
ว่าจะเขาไปในบ้าน
อืม
เขาไปในบ้านอยู่
ไม่อย่างนี้
นึกว่าไม่ไม่ไม่ก็เลยจำเลยจำไปแต่บ้องก็ได้
บ่ได้อันนี้อันนี้เป็นเปลี่ยนกันมาขึ้นนี่
ไอ้บังจำบุตรว่าเป็น
มันแต่ว่าต้มนี่อุ่นบ่เท่านี้
ที่ไปแล้วนะ
อื้อหือ
ได้หนาทำยังไง
ปลาปิ้งบ่เท่านี้
จำเป็นไง
ครับ นี่อยู่กัน
อ่ะพี่น้องกินคนหลายเนาะเมื่อคืนเนาะ
นี่สดน้ำพยาบังแล้วบ่วางสอนจะเสื่อม
เออเพราะ
เอานี่กินกันแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ทำไปพี่
อ่ะพี่น้องครับอ่ะเก็บนี้สมีแล้วพี่น้องเด้อกินข้าวกันครับสิได้เดินทางไปศรีสะเกษต่อครับสวัสดีครับ
ที่ไปได้เนี่ย
ไปแล้ว